ช่องละครทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแาวทางเลขทูบลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติมเรือนนาคาวันที่20พฤศจิกายน2567แนวทางเลขทูบตำลาวงวดนี้1 3 7ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไอติมเรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลคงัคขังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ